iTeen Ready วันนี้ ใครที่ฝันอยากจะเป็น Designer เราไปฟังเทคนิคดีๆ จากพี่เพชรกันเลยครับ
สวัสดีครับเพชรครับนพดลช้างโตสำหรับผลงานนะครับที่ผ่านมานะครับก็คือรางวัลดีเด่นนะครับชุดกีฬาหญิงจากเวที Grand Sport Young Designer Contest ครั้งที่ แปด ครับ เราจะต้องฝึกวาดรูปสเก็ตบ่อยๆนะครับสเก็ตจนชินเห็นอะไรๆนะครับแล้วก็สเก็ตไว้จดไว้ใน sketchbook ของเรานะครับขั้นตอนที่สองเลยเราจะต้องศึกษางานออกแบบต่างๆนะครับจาก magazine จากทีวีหรือแม้กระทั่งสิ่งรอบๆตัวเราครับขั้นตอนที่สามนะครับเราก็ต้องเปิดโลกทัศน์นะครับชมนิทรรศการต่างๆนะครับเสพงานศิลปะนะครับสามขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยทำให้เรานะครับเป็น Young Designer ที่ดีได้ครับ สำหรับการเป็น Young Designer นะครับที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับเราจะต้องส่งงานประกวดเราสามารถที่จะนำประสบการณ์จากงานประกวดเนี่ยมาพัฒนางานของเราได้ครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะเป็น Young Designer ได้ครับ
แค่นี้ก็ ready พร้อมที่จะเป็น Designer กันแล้วล่ะครับ